สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับพี่น้องเมื่อนี้ผมจะ พามาชมไอ้หนุ่มเวทเขียว เทคนิคการ ไล่ดินและก็เทคนิคการขึ้นคันแท่นาครับพี่น้อง คลิปนี้มีสาระแน่สักหน่อยครับพี่น้องนะคลิปนี้ โมเน้นความบันเทิงครับผม เน้นมือใหม่เน้นมือใหม่ที่หัด หัดไล่ดินออกจากมุมคันแท่แล้วก็ ขึ้นคันแท่หน้านะพี่น้องเนาะ แต่เป็นภาษาภาคกลางก็ เขาวางได้เหรอไล่ดินออกจากมุมมุมคันนาแล้วก็ เทคนิคการขึ้นคันนา อันนี้เป็นหน้าดินทรายครับพี่น้องหน้าดินทราย นี่ครับผม ชมเสียปอนเพิ่นขึ้นคันแท่หน้าครับผม ได้ยินข่าวว่า ทีมงานนี่ขึ้นคันแท่หน้างามมาสั่น ผมก็เลยมาถ่าย ผมก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็จะถ่ายของเสียปอนก่อนนะครับขึ้นคันแท่หน้า โอ้ เอฟ ซี เพิ่นแม่พี่น้องแม่พุ่น <laughs> เอฟ ซี ซองปอนรถไถพี่น้อง เอ้ยพยานตกตายว่ะไอ้เอ้ย เจ้าก็โพดโพดเสือกันเหย้าก็บ่ใส่หมวกก็บ่ใส่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น นะครับอันนี้เป็นการขึ้นขั้นขึ้นขึ้นขั้น รอบแรกครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ขึ้นมาได้ครึ่งนึงแล้วล่ะ นี่ครับผม มื้อนี้เฮาสิมาชมกันว่า บอลรถไถ เพิ่นสิขึ้นกันแท้หน้าได้งามบ่พี่น้องอันนี้รอบแรกครับผม แต่ว่าการม้วนดินออกจากกันแท้หน้าเนี่ยโอ้ ต้องยกให้คูโบต้าเลยนะพี่น้อง สำหรับ แฟนคลับคูโบต้าครับผม ยกให้ไปที่หนึ่งเลยนะครับผมการ การม้วนดินออกจากกันแท้หน้า เพราะว่ามันเลี้ยวได้หลายพี่น้อง นะครับเมืองเมืองเมือง เอาเมืองเอาเมืองการม้วนดินออกจากกันแท้พุ่นพุ่นอ่ะ แล้วก็ดันมาเนี่ย นะครับ หัก น่าไปได้พี่น้องเฮ้ยสุดยอด ตั้งเป็นไดพี่น้อง นะครับขึ้นรอบแรกไปสุด ขึ้นรอบแรกไปสุดเพิ่นก็จะขึ้นแบบ คันงามๆให้พี่น้องได้ชมกันครับคลิปนี้ อ๋อ คลิปนี้ก็ชมกันแบบ มีสาระจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ เทคนิคและวิธีการ เอาดินจอกออกจากทางคันแท้แล้วก็ ขึ้นคันแท้หน้านะพี่น้องเอา เอาเถอะเนาะโชเฟอร์ก็ได้ เอ้ย เอฟ ซี มัน <laughs> เอฟ ซี มันลงมันลงจากรถเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ที่ลีครับ เอฟ ซี มัน แสบหูเลยผม พยานตกรถไว้เอ้ย โอ้ย เอฟ ซี มันแน่นอนเลยสุดยอดสุดยอดเจ้า เอฟ ซี ช่องปอนรถไถพี่น้องฝากมาติดตามผมด้วยพี่น้องเด้อช่องปอนรถไถครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้ว จั่ว เอาพี่น้องรอบแรกอะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับรอบแรกก็ประมาณนี้เดี๋ยวถามว่ามึงรอบสองครับปะนี่ โอ้ แน่นอนของเพิ่นกันละ ตัว มาครับพี่น้อง มาที่นี่เขากับว่ามึง เสียปอน ขึ้นขั้นรอบสองครับพี่น้อง เอาอาจารย์ต้อมครับ อาจารย์ปอนเนี่ย คนใดจะขึ้นขั้นแท้งามกว่ากันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ซิดซิดคู่เดียวกันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับ นะครับรอบแรกรอบแรกก็สีบ่ใหญ่ปานไหนครับรอบอันนี้เพิ่นเน้นรอบสองครับพี่น้องรอบสองจะขึ้นขั้นใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ กะคือกันแล้วครับผมกะ ขึ้นรอบสองแล้วกะชี เคลียร์หน้าดินให้มันเพียงกันแล้วก็ เก็บงานเก็บงานแล้วก็สิปังสิปาดตีนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนปาดตีนผมกะสิบ่ได้ถ่ายให้มึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเวลาเวลาบ่พอครับพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนปาดตีนให้มึงน้ำนะพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ครับเทคนิคแต่ละคนมือกันนะครับเฮ็ดให้มันงามบ่งาม มึงได้แล้วก็เอาไปปรับปรุงใส่ในหน้างานเจ้าของนะผม นี่ครับแต่ว่าอย่าย่ำเนี่ยย่ำเนี่ยย่ำคือกันอยู่นะครับ ตึ้ง นี่ครับผมเขาเอิ้นย่ำ อ่า ย่ำปุ๊บมันก็จะพังลงล่างก็จะงามนะพี่น้อง นี่ครับโอ้ฝีมือ เสียปอนก็บ่ธรรมดาพี่น้องขึ้นซื้อลือน้ำนะพี่น้องเนาะ อาจารย์ปอนครับอาจารย์ต้อมนี่ เอฟ ซี เพิ่นหลายนะผม อึ๊บ นี่ครับ ดันกันไปจักน้อยให้มันตรงกันนะพี่น้อง เก็บสันนะบ้านเนี่ย เก็บคมเก็บคม อ่ามึงว่าเก็บคมมาเนี่ย จวด ตัว เรียบร้อย ฮะ ตรงไหน มันก็จะบกโค้งน้ำกันแท้นี่บ่
โอ้ตามคันเก่าแล้วมันสิดัดดัดบ่ได้
เออมันขั้นเก่ามันโค้งแห้งนะ การจะเฮ็ดให้มันตรงมันต้องมันต้องโละขั้นเก่าพี่น้อง โละขั้นเก่าแล้วก็เฮ็ดใหม่ เนาะ จานปอนเพิ่นถามว่ามันตรงบ่ว่าซั่น มันก็สิไปตามอันเก่ามันแหละแต่ว่าก็ก็จะไข่ก็เก่าอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าให้มันซื้อเลยบ่ได้ครับหันซื้อเลยมันต้อง มันต้องโละเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องซื้อแน่นอนอันนั้น บึ้ม ตัวเป็นไดพี่น้องเรียบร้อย มาก็จะเก็บเก็บสันดูงูเนี่ยเขาเอิ้นเนี่ยก็ แหนคมคมเขาเอิ้นคม ลบคมลบคม ลบคมกันแท้ ลบคมทั้งขางนะพี่น้องเพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามแล้วก็อ้วน หลังมุ่นเขาเอ็ดเขาเอ็ดหลังมุ่นมาท่าน บ่รู้เด้ ผมผมคิดเองเบ้าเองเด้อนี่ <laughs> บ่รู้เขาเอิ้นว่างไหน อันตัวมันเป็นมุ่นๆเนาะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเล่งบัดนี่ จะพาไปเล่งว่ามันงามบ่งามเนาะพี่น้อง นะครับ คนเฮ็ดมาไก่เด้นี่ นี่ครับผม โอ้ท่านบักไก่เลยพี่น้องงามอยู่ด้วยเหรองามคนอยู่ด้วยเหรอครับ นี่แหละพี่น้องโอ้ฝีมืออีหลีการกันกันแท้หน้า ฝีมือฝีมือ ท่านอ้วนดีขนาดครับ นะครับลบเหลี่ยมลบเหลี่ยม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ขึ้นขั้นแล้วแล้วครับผม ปาดตีนแล้วครับผมมาเนี่ย นี่ครับ มองสำคัญก็คือตอนแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย เออ อันนี้ปาตีนถือว่าแล้วเลยนะครับพี่น้อง สำหรับการขึ้นคันแทนา หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าการขึ้นคันนานะพี่น้อง หาไปเลี้ยงเมืองบานเนี่ย อะไรก็ โอ้พี่น้องเสียปอนไปเล่งอยู่ เสียปอนไปเล่งกันแท้อยู่ ผมกับใครปะนี่ละ
มันดัดบ่ได้มันแตกเงามันถูก
แมนมันกับใครก็เก่าเว้ยอันอันเก่ามันยังงอกกว่านี้อีก เห็นนะครับพี่น้องเพิ่นขึ้นขั้นแล้วเรียบร้อย
ดีครับทุกตาได้แบบ
เออไม่แบบ
<laughs> อันนี้ก็มึงมึงมึงอาจารย์ต้อมอาจารย์ต้อมก็อาจารย์ปอน
โอ้ย แตกเงา
เอาไฟสิบ่ดับ
อันเก่ามันโค้งดิมันโค้งคัก
ตัวนี้ก็โค้งเหมือนกันเลยอ่ะ
บ่ นี่มึงมึงมึงของอาจารย์ ของอาจารย์ต้อมครับพี่น้อง
เบิ่งสิตัวเก่ามันโค้งว่าหลักการ
โอ้ยซื้อคิงนิ่งพี่น้อง
บ่แม่นอ่ะมันฟุก
มันฟุกกันเหรอหาเบ้า
เราบอกอายคน
เอออายคนหาเบ้า นี่ครับพี่น้อง อันนี้มันมันโค้งแห้งครับผม
ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดโค้งรับน้ำตัวอ้าย
รับน้ำบ่
โอ้ยก็สนุกว่าเอาอย่างอยู่
แม่น
บ่ซื้อบ่ซื้อก็สร้างอันนี้คือเขาทายแบบว่าการขึ้นคันแท่หน้าได้มึงเนี่ยมุ่นมุ่นงามบ่พี่น้อง
เพิ่นจ่ายเงินซ้ำเก่าอ้ายตรงบ่ตรง
จ่ายเงินซ้ำเก่าตรงบ่ตรงใส่เงินซ้ำเก่า
ให้ตัวป่านแบบเขื่อนสายไฟให้
อันอยากให้มันซื้อก็ต้องโลเฮ็ดใหม่บ่เสีย เนาะอันอยากให้มัน
เฮ็ดเฮ็ดใหม่ได้
เออ อยากให้
วันเดียวครับพี่นามันกับแบงหน้ากันขึ้นแค่เอาให้หน่อยออกเลยเอาหญ้าไว้ออกก็คือ
อ่า น่ะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
บางทีกันเก่ามันก็หู้แต่ว่าผมบ่ให้ดัดของอาจารย์
แมนตีขั้นเก่ามันมันโค้งคักอยู่เด้ครับ
แต่ว่าสิดัดจักหน่อยอยู่ครับ
ครับ
ดัดก็บ่ได้เราก็เลยใส่ดินหลาย
นี่ครับโอ้แต่ว่าพูดถึงในการขึ้นขั้นนี่
บ่แล้วง่ายหรอก
โอ้หลังนุ่นงามครับพี่น้องเนาะ งามมาเป็นด่ากูสาวเว้ย <laughs> เอาโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะพามาชมเสียปอนเพิ่นขึ้นกันแท่หน้านะพี่น้องเนาะ ปาดตีนเรียบร้อยกับซ้ำเลี้ยวครับพี่ผม เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปทายขั้นใดไปทายอยู่ไสนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ